เมือ่อจิตได้สร้างตัวเองจนปรากฏเป็นจิตที่มีคุณค่าขึ้นมาแล้วความสำคัญต่างๆภายในจิตที่เที่ยวเกาะเที่ยวยึดสิ่งนั้นวอาเป็นคุณค่าสิ่งนี้วอกเป็นของดีมันก็ค่อยๆจางลงไป ตามคุณภาพของจิตที่ค่อยขยบตัวด้วยความมีคุณค่าขึ้นไปโดยลำดับเช่นเดียวกันหากจิตไม่รับการอบรมอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏภายในตัวเองเลยกิตก็ต้องคว้านุ้นคว้านี้เป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็นใครความรู้สูงต่ำมากน้อยนี่เป็นอะไรก็ตามจะต,ต้องเป็นในลักษณะเดียวกันเพราะสิ่งที่พาให้เป็นมันอยู่กับใจ สำคัญนั้นมันจะเป็นจะดีนะอันนี้จะดีอย่างนี้ลอกอยู่ทั้งวันทั้งคืนเพราะไม่มีจิตไม่มีความเป็นตัวของตัวเมื่อได้รับก,การอบรมให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นสาระอันใดไม่เป็นสาระอันใดเป็นสาระมากน้อยอันใดไม่มีสาระเลย อบรมไปอย่างนี้โดยลำดับจิตก็สร้างสาระสำคัญขึ้นมาภายในตัวและย่อมทราบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทราบมาเลยได้โดยลำดับท่านจึงสอนให้อบรมจิตใจคือชำระ สิ่งที่มัมีคุณค่าและทําจิตให้อับเช้าทําจิตให้ไม่มีคุณค่าหาราคาไม่ได้นั้นออกไปเพื่อจิตจะได้มีคุณค่าขึ้นภายในตัวโดยลำดับเมื่อสิ่งที่มันมีคุณค่าเหล่านั้นค่อยหายค่อยจางไปนักปราชญ์ทั้งหลายท่านถือจิตเป็นสำคัญมากแลรทำก็ประกาศออกมา ว่ามาโนปุพังคมาธรรม,มามาโนเสถฐามาโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำ,ำเร็จแล้วโดยใจนะคือขึ้นใจเป็นสัาพัญจางพาพระอาสกิแสดงธรรมแก่พระสาริบุตรก็เช่นเดียวกันทำทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อจะดับก็เพราะดับเหตุก่อนผลก็ดับไปเองมีพูดถึงมหาเหตุ มหาเรื่องหมายถึงใจดวงนี้ผู้ที่มีสติปัญญาเชื่อเดียวฉลาดว่องไวอย่างพระสารีบุตรก็ทราบมหาเหตุได้ทันทีจับความจริงขึ้นได้ในขณะนั้นที่เรียกว่าสําเร็จพระโสดาบันคือจับหลักความจริงได้อย่างมั่นใจคือยึดหลักได้หายสงสัยในการที่จะต้องสอบแสวงหา อะไรต่ออะไรอีกนอกจากจะเจาะแสวงเพื่อทำขั้นสูงเพื่อหลักอันแน่นหนามันคงยิ่งกว่าที่ได้แล้วนี้ขึ้นไปเท่านั้นจึงต้องเรียนถามพระอาศิฉิมาท่านอยู่ในสำนักใดใครเป็นครูเป็นในการของท่านเมื่อได้ทราบแล้วก็ทักทวนบริษัทบริวาณสองร้อยคนไปศึกษากับ อบรมกับพระพุทธเจา้านี่คือได้หลักใจอันแน่นอนไปแล้วในภูมิเบื้องต้นคือโสดาบันนี้หมายถึงเป็นผู้ได้หลักใจอัจฉศรัทธาจักยึดหลักที่เป็นความจริงได้ไม่สงสัยเป็นอัจฉลศรัทธาคือความเชื่อมั่นเมื่อไปถึงพระพุทธเจา้า แล้วบรรดาบริษัทบริวาลที่ไปด้วยกัน250คนมาต่างก็ได้สำเร็จนักผลนิพพานไปด้วยกันทั้งหมดยังเหนือภาษาลิบุตรและพระโมคคันลาเรากดว่าเจ็ดวันพระโมคคันลาได้สําเร็จภาษาลิบุตรสิบห้าวันเพราะเป็นผู้ให้ครวนเหตุผลภูมิกว้างให้สาเร็จนี่คือสําเร็จความมีคุณค่ามาหาศาลขึ้นภายในจิตใจนั่นเอง มัาจะสำเร็จเรื่องอะไรหรือตัดขาดจากสิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่มีเคยมีอยู่ภายในจิตใจให้สลายตัวออกไปโดยสิ้นเชิงเหลือแต่คุณค่าหมหาศาลคือใจที่บริสุทธิ์เตรียมเท่านั้น ใจนี้ถ้าไม่ชำระต้นเหตุไม่ชำระเรื่องแห่งความก่อควรเรื่องแห่งความท่องเพี่ยวออกจากตนเสีย่อะไรใจนี้จะเป็นกงจกักหมุนติ้วอยู่กับพบกับชาติกับความเกิดแกเกเจ็บตายพบน้อยพบใหญ่หมุนติ้วอยู่กับกิเลสตัณหาหอารวะพูดสรุปความแล้วลงแล้วเรียวกว่าหมุนติ้วอยู่กับทุกข์ตลอดกายหาเวลาที่จะ หลุดพ้นไปไม่ได้หากไม่ําละสาเหตุเหล่านี้เสียการําละสาเหตุที่จะตาให้เยินว่ายตาเกิดหรือพาเป็นตัวคงจักรจึงต้องทุ่มเทกำลังความสามารถสติปัญญาลงทุกด้านให้เหมาะสมกับการแก้กิเล็กความยากความง่ายเรา ความยากความลําบากเราไม่ถือมาเป็นอุปสรรคยิ่งกว่าเหตุผลที่จะแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอยู่ภายในใจนี้ออกได้ด้วยวิธีใดจะต้องพยายามให้เป็นไปตามวิธีนั้นเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีทางที่จะแก้กิเลสนี้ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีนอกจากเราจะดำเนินตามวิธีที่จะแก้กิเลสได้นี้เท่านั้นนะ เมื่อเหตุผลลงในจุดนี้แล้วจะหลีกเลี่ยงไปทางอื่นไม่ได้ก็ต้องก้าวเดินไปตามนั้นดังนั้นบรรดาท่านผู้ปฏิบัติมาก่อนมีพระษาวุกทั้งหลายซึ่งได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้วด้วยดีมาดำเนินผู้ยากท่านก็ยินดีในการประพฤติปฏิบัติของท่านผู้ง่ายเท่ากับยินดีในการดำเนินไปตามผลนิสัยของท่านเพราะผู้ยากผู้ ง่ายมีดังคิปาปิญญาท,ทุกขาปฏิปทาทันทาพิพญญาอย่างนี้เป็นต้นคือทั้งปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้านี่คือว่าผู้ดำเนินยากลำบากไม่ได้มีมาเฉพาะครั้งเหล่านี้เท่านั้นผู้ปฏิบัติยากลำบากผู้ง่ายมีมาตั้งแต่ครั้งกุตการอยู่แล้วท่านยกบุคคลไว้สี่ ประเภทเหมือนกันสุขาปฏิปทาคิดปาพิญญาทั้งปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็วได้เร็วนี่จำพวกหนึ่งสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้านี่ประเภทหนึ่งทุขาปฏิปทามีสองประเภทยังไงลืมลวคือทั้งปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้านี่ประ,ประเภทหนึ่งปฏิบัติลําบากแต่รู้ได้เร็วนี่ประเภทหนึ่งเรือจะมีสองประเภทเรยดลืมเมื่อเราสรุปความลงแล้วก็มีทั้งการปฏิบัติลําบากทั้งปฏิบัติสะดวกเพราะกิเลสมีประเภทเดียวกันกิเลสประเภทที่เหนียวแน่นแก่นกิเลสทั้งหลายมันก็มีที่จะต้องได้ทําด้วยความยากความลําบากที่เราจะเอา กดไปสายไม้ทั้งต้นแบบรูปคำคำกิเลสเหล่านั้นก็ไม่มีทางที่จะหลออออกแม้แต่ผิวหนังก็ต้องขุดค้นกันลงอย่างเต็มที่ฟาดฟันกันลงจนจะไม่มีอะไรเหลือเลยถึงขนาดนั้นกิเลสถึงจะหลุดลอยออกไปได้ถ้าถึงขั้นที่ละเอียดเราจะไปทําอย่างนั้นก็ไม่เหมาะสมก็ต้องทําตามความละเอียดของกิเลสปัญญาะละเอียดกิเลสละเอียด การพิจารณากันก็มีส่วนละเอียดเรียกว่าเบาเหมือนกับสายกบแผ่นกระดาษไม่ใช่สายกบไม้ทางตน้นฟันไม้ทางตน้นถากไม้ทางตน้นก,กับสายกบับสายกบกระดานนี่มันผิดกันกระดานมันเป็นรูปสําเร็จมาแล้วเพียงสายกบเข้าไปมันก็น่าดูใช้ได้ ไม้ทั้งต้นเราจะเอากบไปใส่มันดูไม่ได้คนฟันต้องฟันคนถากต้องถากที่ไหนโค้งงอฟันลงจนดัดลงมามันกลงหนักมือเหมือนก็จะไม่มีชิ้นที่เป็นสาระเหลืออยู่เลยเมื่อถากได้สัตวดในส่วนแล้วก็สวยมาจะใส่กบก็ปวดนัน่การปฏิบัติเมื่อถึงมันอยู่ในขั้นลำบากเราจะไปทำเอาอย่างสะดวกสบาย อาจจะความขี้เกียจขี้คลั่งไปช่วยแก้กิเลสมันก็ไม่มีทางนอกจากเป็นการไปช่วยเสริมกิเลสเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเพราะกิเลสชอบความเกียคร้านความเกียคร้านเป็นเครื่องสนับสนุนแต่ความขยันเป็นเรื่องของกิเลสกลัวสิงได้กิเลสจะกลัวเราก็ต้องนําเข้าไปสู้ไปทํานี่ถึงจะถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อความพอใจ มีอยู่แล้วจะยากลําบากเพียงไรก็ไม่เห็นถือว่าเป็นอุปสรรคไม่ถือเป็นภาระเรื่องหนักใจต่างๆนอกจากความบึกบึนเท่านั้นที่จะให้รู้ให้เห็นจะยากลําบากก็จะจะให้รู้ให้เห็นโดยถ่ายวยีดีโความพอใจมีแล้วจะยากมันก็ง่ายคือทําด้วยความพอใจมันเป็นไปได้ด้วยกันเท่านั้นแต่ถ้าเอาเจ้าความขี้เกียจอ่อนแอนี้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะทําให้งานมัน เลี้ยวไหลไปหมดไม่เป็นท่าเลยเราจรึงควรระวังเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้ชัยชนะหรือเป็นผู้แพ้ในสงครามระหว่างกิเลสกับจิตหรือกิเลสกับธรรมไม่มีผู้อื่นใดที่จะมาหยิบยื่นชัยชนะให้แก่เราโดยที่ไม่ต้องทําความภาคเปียนอะไรให้ลำบากันมมีเราเท่านั้น ที่จะต่อสู้เพื่อชัยนะสำหรับตัวเราอันนี้เป็นอตาอตาหิอัตโนนาโถแท้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านสอนไว้ยังว่าตุมเห้ติกิจังอาตปังอาขาตาโรตถาคาตาการประกอบความเพียรเพื่อแก้กิเลสทั้งหลายเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายต้องทำเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้เท่านั้นหรือผู้หยิบยื่นเครื่องมือให้เราไปทำงานเองเช่นหยิบยกหยิบยื่นปืนให้ต่อสู้ฆ่าเสร็จปืนก็หมายถึงหมายถึงศรัทธาวิริยสติสมาธิปัญญานี่เองจะหมายถึงอะไรเครื่องมือฆ่ากิเลสสาราวุญเพื่อฆ่ากิเลสก็มีอันนี้เราจะนำทำเหล่านี้ไปปฏิบัติ ต่อทีเหลสอย่างไรนั้นเป็นอุบายความแยบคายหรือสติกำลังความสามารถของเราที่จะเข้าต่อสู้สงครามด้วยความอาจหานทานไทยด้วยความเฉลียวฉลาดมากน้อยเพียงไรเป็นเรื่องของเราตลอดถึงความแพ้ความชนะถ้าเราด้อยสติปัญญาจัทธาความเพียรที่เหลืก็ทับถมเราเราก็แพ้ถ้าเรามีความ อาถารฉลาดชานไทยขลองแคลวแก้วกล้กาด้วยสติปัญญาแหลมผมก็สามารถจะทำลายกองกิเลสอาสวะทั้งหลายซึ่งเป็นข้าสึกนั้นให้ราบไปได้ไยัยชนะก็เป็นของเราเรื่องมีอยู่เท่านี้แต่ละคนละคนเป็นเรื่องที่จะช่วยตัวเองยิ่มวาราสุดท้ายเราจะหวังพึ่งใครไม่ได้ อยากมิดสหายอะไรก็แล้วแต่ในลักสนิทกันเพียงไรก็สักแต่ทำให้เป็นอารมณ์ยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อกวนทางเดินของเราให้ขัดข้องยุ่งเหยิงไปเท่านั้นไม่ใช่เป็นสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องบุกเบิกทางให้เราไปด้วยความสะดวกายกสบายใจที่เรียกว่าสุโตูสิ่งที่จะเป็นสุโต ต่อเราโดยเฉพาะนั้นก็คือความภาคเพียรของเราที่หวังพึ่งตนเองด้วยสติปัญญาตถาความเปลี่ยนของเรามีเท่านีน้ที่ผู้ที่จะเอาชนะให้จิตหลุดพ้นไปจากสิ่งจิตขวางทั้งหลายที่ท่านเรียกว่ากิเลสกิเลสต้องใช้สติปัญ,ญญาของเราให้เต็มผู ธาตุขันพระพุทธเจ้าท่านทําไมรู้เท่ารู้ถันคำว่าธาตุของพระพุทธเจ้ากับธาตุของพวกเราขันของพระพุทธเจ้ากับขันของพวกเราเป็นขันประเภทเดียวกันเป็นธาตุประเภทเดียวกันความโง่ก็เป็นโง่ประเภทเดียวกันความยึดถือในธาตุในขันก็เพราะอำนาจของกิเลสเช่นเดียวกัน สติปัญญาที่จะนํามาใช้เพื่อแยกแยะธาตุขันธ์เหล่านี้ซึ่งเป็นความผูกพันกับกจิตใจหรือใจไปผูกพันกับสิ่งนี้แล้วเอาความร้อนมาสู่ตนเองก็เหมือนเหมือนกันกับครั้งพุทธ,ทธการเราจะแก้ด้วยวิธีใดสติปัญญาก็พระพุทธเจ้าท่านแก้ได้ด้วยสติปัญญาเราจะเอาอะไรมาแก้ ทำไมพระพุทธเจ้าทรงรู้ได้เห็นได้และถอดถอนตนออกมาได้จากสิ่งทั้งหลายที่เป็นภาระอันหนักหน่วงนั้นได้แล้วขันของเราหนักมากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเพียงไรก็เท่ากันทําไมเราจะสลัดปัดทิ้งสิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของเราไม่ได้เราเป็นศิษฐฐาคตที่ทรงสั่งสอนความเฉลียวฉลาดให้แล้วทุกเนี่ยทุกุมแก่เราขึ้นงเป็นพุทธบริษัท ที่จะนามาําจัดสิ่งที่เป็นขาศสกดังที่พระองค์ได้เคยกําจัดมาแล้วทําไมเราจะกําจัดไม่ได้นามของคําว่าพุทธบริษัทจะหมายถึงใครถ้าหมายถึงเราที่เป็นชาวพุทธและปฏิบัติตามพระองค์อยู่เวลานี้พุทธีกาเข้าสู่สงครามแห่งกองทุกข์ทั้งหลายท,ท,ท,าทั้งกองทุกข์ในธาตุในขันทั้งกองทุกข์ของกิเลสที่รู้ความรู้เท่าไมา่ถึงการนี้มันก็มีอยู่กับเรา ใครจะเป็นผู้รบใครจะเป็นผู้รุกใครจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะถ้าไม่ใช่เราคนเดียวนี้ไม่มีใครเป็นความแพ้เป็นของดีเมื่อไหร่แต่เขาเล่นกีฬาแพ้เขายังเสียหน้าเสียตาอับอายขายขีหนาคนนึงอะ่ะแต่เราแพ้กับกิีลสนี้เคยแพ้มาตั้งกับต่างกันจนกระทั่งพอรู้ เยังสาภาวะตามหลักคำตัองสอนพระเจ้าแล้วมารบกับกิเลสยังจะแพ้กิเลสต้วยอีกแล้วก็ขายหน้าครูนอกจากขายหน้าตัวเองแล้วก็ขายหน้าครูพระตะถาคตคือผู้เก้ากล้าสามารถผู้อาจฐารผู้ชนะในสง,สงครามอันใหญ่หลวงได้แกส่สงครามแห่งวัตจักรทรงสลัดปัดทิ้งทำลายกงจักแห่งวัฏจักร จนคิบหายวายพวงไม่มีอะไรเหลือเหลือจะทำธรรมชาติที่บริสุทธดดนนวนนี่คือตถาคตซึ่งเป็นแม่ทัพของพวกเราเราที่เป็นทหารเอกแห่งาศาสดาผู้ทรงนำว่า,าศาสนาเอกเราจะดำเนินอย่างไรจึงจะชื่อว่าดำเนินตามรอยแห่งครูเพื่อชัยชนะถ้าไม่ดำเนินด้วยความขยันไม่ดำเนินด้วยสติปัญญา ศรัทธาความเพียรของเราเราจะเอาอะไราไปเพื่อควาเพื่อชัยชนะมีสติปัญญาที่เท่านั้นที่จะสามารถอาจเอื้อมนำชัยชนะมาสู่เราได้ส่วนโครความโง่เขลาวาปัญญามีมากเพียงไรก็เป็นกลุ่มของกิเลสี่จมารุมจิตรุมใจของเราให้เกิดความเดือดร้อนอยู่ตลอดไปและหาทางออกไม่ได้แพ้ไปตลอดสาย ความแพ้เขาเล่นกีฬาก็เขาก็อับอายไม่มาแพ้อะไรที่นยเราแพ้กิเลสจะมีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงมาจากไหน<ะ>กิเลสเป็นของมีหน้ามีตา,ตาด้วยเหรอถึงจะต้องการเป็นบริษัทบริวารของกิเลสเพื่อชัยชนะธรรมคือความดีอันเลิศทั้งหลายซึ่งมีอยู่ภายในจิตของเราดวงนี้เช่นเดียวกับกิเลสเป็นผู้ปกครองจิตนี้อยู่ ตั้งแต่กิเลสปกครองเรามาเป็นความสุขความเจริญมากน้อยเพียงไหนผลที่ปรากฏเพราะกิเลสปกครองใจนั้นเป็นอย่างไรบ้างที่แสดงให้เห็นอยู่ชัดก,ก็มีแต่เรื่องความโลบความโกรธความหลงความรุ่มร้อนภายในจิตใจนี้เท่านั้นที่เป็นผลแห่งความปกครองของกิเลสแต่เรื่องของธรรมมีมากน้อยที่เข้าคุ้มคุ้มครองจิตใจของเรานี้มีแต่ความสงบเย็นใจไปโดยลําดับนนั้ เราพอจะเห็นได้ชัดว่าคุณธรรมคุณค่าแห่งธรรมกับเรื่องของกิเลสผิดกันมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นการเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิงย่งแล้วที่เราจะาค่อยๆเลือกเป็นสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นภัยให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นภัยอย่างถึงใจสิ่งที่เป็นคุณก็ให้ถึงใจด้วยความเป็นคุณแล้วพยายามบำเพ็ญพยายามต่อสู้ ด้วยสติปัญญาอย่างถึงใจเช่นเดียวกันเมื่อต่างอันต่างถึงใจกิเลสซึ่งอยู่ในใจแล้วจะทนอยู่ไม่ได้สติปัญญาก็ถึงใจความภาคเพลินก็ถึงใจเมื่อถึงใจย่อมถึงกิเลสนี่ต้นทางที่ให้เกิดที่รับชัยชนะมีอย่างนี้พระพุทธเจ้าและสาวกก็เหมือนกันถัอดูในสกุลใดก็ตามตามประวัติต ทำว่าสกุลศักดิ์แต่ว่าเท่านั้นพอก้าเข้ามาสู่ความเป็นลูกศิษย์ตาพตแล้วมีแต่ตั้งหน้าสู้โดยถ่ายเดียวเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่หมายปา่าช้าล้มลงที่ไหนเป็นป่าช้าที่ไหนก่อนที่จะลม้มลงไปเป็นปา่าช้าขอให้ได้ชัยชนะในสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมจะก่อนได้เป็นผู้ครองมหาสมบัติภายในจ,ใจิตใจนี่เป็นสิ่งที่พึงหวังอย่างยิ่งของพระสาวกเพราะฉะนั้น จึงได้เป็นสังขังสังกระานิีของพวกเราด้วยความสู้เพื่อเอาชชนะอย่างไม่หมายปลาช้านี่ทางนี่คือทางเดินเพื่อชัาชนะของผู้จะไม่มาก่อพบก่อชาติก่อความทุกข์ความทรมานแต่ตนต่อไปให้ยืดยาวนาน ต้องเป็นผู้เห็นไผ่ต้องเป็นผู้มีสติสตังระม,มัดระวังรักษาจิตใจของตนเสมออย่าให้สิ่งที่มัวหมองเข้ามาเกี่ยวข้องผัวพันอันเป็นของไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไรเราก็พอทราบแล้วอย่างประจับใจการแก้จ,จิตใจให้หลุดพ้นไปโดยลําดับนั้นคือการสร้างคุณสมบัติของใจขึ้นให้เด่นภา,ายในจิตใจของตน จนกระทั่งเด่นขึ้นอย่างเต็มที่สิ่งใดที่เป็นสมมุติซึ่งเคยซึมซาบอยู่ภายจ,จิตใจก็เป็นอันว่าหมดไปเ mm. หลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนี่แหละคือชัยชนะอย่างเต็มที่ในศาสนาตถาคตของเราก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะมาแล้ว สาวกอรหัตรหาร,ท,หารทั้งหลายได้ชนะมาแล้วด้วยวิธีการอันใดวิธีการอันนั้นก็ได้มาสอนพวกเราให้ได้อ่านได้ได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามอยู่ขนาดนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องตามหลักศาสนาและสาวกท่านําเนินอยู่แล้วทําไมจะแก้กิเลสไม่ได้ก็มีอยู่ อย่างหนึ่งที่ว่าให้หนูนกําลังเข้าไปเรื่อยๆส่วนที่แก้ได้แล้วเราก็ทราบชัดๆที่ยังไม่ได้ก็จะต้องได้ด้วยวิธีการที่เราเคยแก้มานี้ไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะแก้กิเลสได้นอกจากวิธีการที่เคยดําเนินมานี้ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วนี้เท่านั้นจะแก้กิเลสได้ตั้งแต่ต้นจนอวสานไม่มีกิเลสเหลืออยู่ภายในใจเลย แต่นิพานนั้นกลางวานอยู่ภายในความรู้ของเราทุกๆรูปทุกๆนามแทรกซ้อนอยู่กับกิเลสท่าน,นเองไม่อยู่ที่ไหนเป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันออกหน้าต่อไปกิเลสก็ล้าหลังถ้าสติปัญญาถ่านรราล้าหลังแล้วก็สลายที่ถายมารวมกันหมดปา่ท่าขงกิเลส คือที่ไหนที่เผาศพของกิเลสคืออะไรเครื่องเผาเสร็จศพของกิเลสคืออะไรก็คือปัญญาสติปัญญาศรัทธาความเพียรป่าช่างกิเลสที่ไหนกิเลสมันเกิดอยู่ที่ไหนป่าช่างมันก็อยู่ที่นั่นเนีอยู่ที่ใจเผากันที่ใจนั่นเนี่ยคิดหายไปที่ใจคิดหายไพระด้วยปัญญาตะปะธรรมเนียบแปลว่าไฟเผากิเลสตะปปะคือความรุ่มร้อนรุ่มร้อนกิเลส เาเกิดจนรุ่มรุ่มร้อนจนตายไปดูที่ใจเนี่ยที่ว่าพระนิพพานนั้นกลางวานอยู่ภายในจ,จิตใจของเราทุกคนเป็นแต่เพียงว่ายังไม่ได้เปิดความกลางวานนั้นสิ่งที่ปกปิดกำบังความกลางวานนั้นออกอย่างเต็มที่เต็มฐานเท่านั้นความกลางวานจึงสแสดงตัวออกมาไม่ได้ความกลางวาน ของกิจที่บริสุทธิ์ซึ่งเรียกว่าสาวุปาทิเสสันิพาน,นี้กลางวันทั่วแดนโลกธาตุหาที่กําหนดกฎเกณฑ์หาขอบเขตบริเวณไม่ได้เพราะไม่มีสมมติอะไรที่จะมากีดกัน้นธรรมชาติอันนี้ท่านจึงเรียกว่าธรรมเหนือโลกเหนือขอบเหนือเขตของสมมตินิยมใดทั้งสิ้นคือใจที่บริสุทธิ์นี่แหละ จากนั้นก็กลายเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นมาพูด่าทมบริสุทธิ์ก็ได้ใจที่บริสุทธิ์ก็ถูกไม่มีอะไรแย่งกันสิ่งที่มาแย่งก็ได้แก่สมมุติและแก่กิเลสเท่านั้นที่จะมาแย่งมาเกิดรบหรือมาเกิดข่าศึกกันเมื่อข่าศึกหมดแล้วก็ม,มีอะไรแย่งจะว่าอะไรก็ว่าได้ไม่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอยู่อย่างอิสระอย่างสบายๆไม่มีอนะไร นี่แหละท่านเรียกมหาสมบัติน,นิพพานสมบัติกับมหาสมบัติก็อันเดียวกันพยายามขุดค้นขึ้นมาให้ได้มีอยู่กับธรรมชาติที่รู้ด้วยกันทุกคนสิ่งที่ปกปิดกำบังนี้เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ด้วยความภาพเพี่ยนตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ถึงกูลนานามิพินิพจนาแล้วฟิกตัวก็เดินดับสิ่งที่เรามุ่งหวังมาเป็นเวลานานจะปรากฏขึ้นในจุด แห่งความรู้นี้แห่งเดียวเท่านั้นไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แสดงออกแห่งความพุงใจจึงขอจิตก,การแสดงเพียงเท่านี้